ใบหน้าเราที่เราต้องการจะเดนน้ำเหลืองเดนของเสียออกเดนของเสียทำให้หน้าเราใสนะคะทาครีมคอลลาเจนลงไปให้ทั่วหน้าเหลืองนวดเดนน้ำเหลืองค่ะลากออกไป ที่หยุดที่ใต้ปีกจมูก แล้วมาหยุดที่ใต้หัวคิ้วแล้วรีดออก5 ครั้งค่ะตอนเช้านะคะ5 ครั้งค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ขยับมาจุดนี้สวัสดีค่ะสวัสดีสาว 2,000 ปี ของสาว 2,000 ปีนะโปรจิ๊บแนะนำให้ใช้เทคนิคการนวดแบบนี้ค่ะ คนไหนที่หน้าตอบค่ะหน้าตอบให้นวดแบบนี้ค่ะวางมือลงไปแล้วดันจากคางขึ้นไปนะคะปัญหาหน้าตอบแก้มตอบนะ ให้นวดแบบนี้มันจะช่วยเพิ่มแก้มนะคะ ให้สุดจนถึงตรงบริเวณแนวข้างใบหูค่ะข้างติ่งหูนะคะ ลากจากแนวนี้ขึ้นไปค่ะให้สุดบริเวณติ่งหูเลยค่ะ เป็นกันเยอะนะร่องน้ำหมากนะทาครีมลงไปให้ใช้เทคนิคการทาครีมคอลลาเจนลงไปนะคะที่บริเวณตรงแนวร่องน้ำหมากตรงนี้นะคะก่อนเกลี่ยครีมลงไปแล้วคลึงอัด ใช้นิ้วเราคลึงอัดครีมลงสู่ร่องและหลังจากนั้นค่ะใช้มะเงกเราคลึงดึงตึงแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5ดันออกหลังจากที่เราคลึงเราให้เราคลึงทั้งหมด1 2 2จุดตรงนี้ค่ะเสร็จแล้วเรากำมือเป็นกำปั้นแล้วเราลูดออกตอนนี้คือมันตึงขึ้นแล้วนะทุกคนเราก็ลูบตบกระชับเขาค่ะถ้าเรากระชับอยู่ทั้งวันเนี่ยค่ะเราล็อกมือเราไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็ตบทำมือเป็นรูปหลังเต่านี้ตบ1 2 3 4 5วางจุดที่2ตรงนี้1 2 3 4 5เช่นกัน เห็นไหมคะ